เรื่องเราเช้านี้ครอบครัวบันเทิงนะครับเบนซ์สวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะฮะ
ใช่
ก็คือ The Voice เอ้คุณก้อง
ครับ
มาไหมฮะ
ผม The Voice รุ่นล่าสุดครับ
เป็นโค้ชเป็นโค้ช
นี่เพื่อนนนท์เพื่อนนนท์กับเพื่อนเก่ง
นั่นไง นั่น
ก้องนนท์เก่ง
ไม่แต่ดูไวไม่ต่างกันเลยนะ
โอ้ยขอบคุณมากครับ
ใช่ไหมฮะอ้าวเบนซ์เรามา
เราไปกัน
มา
ดีเหมือนกันหนูจะได้อยู่ใกล้พี่ก้อง
The Voice นะฮะ แล้วก็เก่ง
ครับ
ไม่ต้องแนะนำอะไรกันเยอะแฟนช่อง3รู้จักอยู่แล้ว จำภาพตอนก่อนจะประกาศได้ไหม เห็นตัวเองไหมตอนนั้น
ไม่
ถามเก่งก็เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
ไม่เห็นเลยเหรอ ตอนนั้นหน้าตาเนี่ยนะฮะดูสิฮะ ไม่มันต้องถอยไปอีกนิดนึง เหมือนปวดท้องเหมือนอะไรยังไง
คือมันเหมือนมีอะไรขึ้นอยู่ตรงนี้ฮะแล้วเราก็ลูบลงลูบลงนะ
ถอยไปนิดนึงคุณก้องคงเห็นอยู่ตอนนั้นนะ
เห็นครับ
หน้าเขาตอนนั้นอาจจะเสียชีวิตได้นะ
ตื่นเต้น
เนี่ยดูสิฮะหน้าคุณนะดูคุณหน้าคุณเนี่ย
ทีวี01คุณนนท์ครับ หน้าตาดีขึ้นหน้าตาดีขึ้น
เหมือนกับผ่าตัดเสร็จเลย ใช่ไหมฮะ และนี่คือนนท์ The Voice คนแรก
ใช่
แล้วก็โค้ชของคุณ นะฮะมีอะไรจะพูดกับโค้ชตรงนี้ก่อนเลยไหมเปิดใจ
ก็ ขอบคุณครับสำหรับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ขอบคุณพี่ก้องครับ
ขอบคุณเช่นกันครับด้วยความยินดีครับ
ก้องทำไมถึงเลือกเขาคงไม่ต้องอธิบายกันเยอะ
ครับ
ตอนนั้นเห็นอะไรในตัวเขา
ก็เสียงดีฮะตอนนั้นไม่เห็นครับโดน blind audition แล้วก็คงได้ยินแต่เสียงก็เป็นอะไรที่เสียงดีคุณคิมก็ยุด้วยคุณคิมบอกอ๋อเนี่ยเสียงดีเนี่ยเสียงดีเอาเลยเอาเลยเอาเลย แล้วเอาโอเคตกลงปุ้ง หันมา
เด็ก
ก็ยังไม่เท่าไหร่นะจริงๆยอมรับว่าหันมาครั้งแรกก็ประมาณหนึ่งมีความประทับใจประมาณหนึ่ง แต่พอได้ถามว่าโชว์ลูกทุ่งเท่านั้นแหละ นี่แหละเจอแล้ว พอเขาได้โชว์เพลง
แต่เขาได้หลายแนวอ่ะ ทุกแนวเลยไม่ใช่ว่าแบบคือปกติถ้าเราดูเขาอาจจะออกแนวกวนๆหน่อยนะแต่ว่าเขาได้หมดนะจะมาโชว์ส่งโชว์เสียงอะไรได้หมดซึ่งว่าก็ดีคือหลายๆคนจะเข้าใจว่าเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ร้องเป็นแต่เพลงกวนๆแต่นี่เรียกว่าคุณภาพของจริงเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งได้
เรียนโรงเรียนผู้หญิงนะฮะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสตรีภูเก็ต
เป็นสหแล้วครับ
เขาเป็นสหแล้ว
นึกว่าเพิ่งไปแปลงเพศมา
ตกใจประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพราะในที่สุดนนท์เป็นคนเลือกโค้ช ถูกไหมฮะ
โค้ชเลือกผมครับ
โค้ชเลือกก่อนเหรอเขาไม่ได้มีคนอื่นเลือกเหรอ
ไม่มีคนอื่นเลือก
จริงเหรอ
คนเดียว
Destiny อะ Destiny
อย่างนั้นเลยใช่ไหม โอ้โหคิม โจอี้สแตมต้องพิจารณาแล้ว ทำไมถึงไม่เห็น
ตอนนั้นเขาไม่ได้เอาลูกทุ่งมาร้องอะฮะยังไม่ได้งัดไม้เด็ดเขาร้องเพลงไหนนะที่ลน
เพลงฟ้าครับ
เพลงฟ้า แต่พอเขาร้องลูกทุ่งอะครับ ทุกคน เสียใจ
เสียใจหมดใช่ไหม
หมดเลย
อ๋อ
อดหมด
อดเลย
ภาพที่ผมเห็นชินตาคนดูเห็นชินตาก็คือคุณจะจูงแม่คุณตลอดเลย ใช่ไหม
ครับ
เวลามา ทำไมอะ ทำไมไม่ให้แม่จูง
แม่จูงไม่ไหวแล้ว
คือเป็นอีกภาพหนึ่งของความประทับใจ สุดท้ายเราได้อะไรจาก The Voice ตั้งแต่ Blind Audition ใช่ไหม
ครับ
จนกระทั่งเข้ามารอบต่าง
ได้ หลาย ๆ อย่างเลยครับ ได้เปิดโลกที่แบบเราอยู่นี่เปิดให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิม ได้ประสบการณ์ได้มิตรภาพ ได้แนวคิดดีๆ ได้ประสบการณ์ ดีๆ กลับมาได้แต่สิ่งดีๆ กลับมาครับ
ๆ เมื่อวันเสาร์ใช่ไหมที่ชนะ ยังไม่ได้กลับไปโรงเรียนแน่ๆแต่ก่อนหน้านี้กลับไปโรงเรียนเป็นไงกรี๊ดกันโรงเรียนแตกเลยไหม
ไม่แน่ใจครับ
เดี๋ยวกลับไป
ทำไมเวลาพูดเนี่ยไม่คล่องแคล่วเลยเวลาร้อง เวลาร้องอะไรเข้าสิง
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ต้องให้น้องนนท์เขาตอบเป็นเพลง ตอบเป็นเพลงอาจจะ
พี่จะถามเป็นเพลงแล้วน้องตอบเป็นเพลง
ปกติเวลาเขาอยู่ข้างนอกเขาจะเงียบๆ
เหมือนขี้อาย
เรียบร้อย
อายุเท่าไหร่นะอีกที
16 ปีครับ
16 เอง
ค่ะ
นะฮะคุณก้องอายุ 16
ครับ
มาตรฐานขนาดนี้เป็นไง
สุดยอด
นี่คือมันต้องมีพรสวรรค์จริงๆใช่ไหม
ต้องพรสวรรค์จริงๆเขามีมาอยู่แล้วฮะเขาเป็นคนมีพรสวรรค์มากๆในเรื่องของการร้องเพลง ให้ร้องอะไรก็ได้ร้อง เพลงพี่เบิร์ดทำ rearrange เป็นแบบ แจ๊สหน่อยๆก็ร้องได้ เพลงสนุกสนุกก็ร้องได้เพลงลูกทุ่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเป๊ะ
จริงๆชอบอะไรนนท์
ครับ
ชอบแนวไหน
เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นแนวแต่ว่าคือทุกแนวมันก็อยู่ในคำว่าเพลง
หมอลำได้ไหม
ชอบเพลงหมอลำยังไม่ทันครับ
เพลงปากใต้
ปากใต้นี่ก็ได้
เคยร้องไหมใน The Voice
ก็ไม่เคยร้องเพื่อชีวิตอะไร
สักท่อน
เป็นเพื่อชีวิตใช่ไหมครับ
เอาแบบแนวที่ปากใต้เลยให้รู้เลยอ่ะ
อะไรดี หาดทรายขาวขาวกับต้นพร้าวที่ชายเล ที่เราเคยนอนไกวเปล แค่ริมเลน้ำใสใส
โอ้โห
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม นะฮะ แล้วคนนี้ตัวตนเขาชัดเจนมาก
โอ้โห คนนี้นี่ครีเอทีฟมาก
ใช่ไหมฮะ
ขนลุกหลายโชว์มากครับ ผมขนลุกไปกับเขาจริงๆ แล้วภูมิใจแทนคนไทยเอาศิลปะวัฒนธรรมไทยมาโชว์ได้อย่างเยี่ยมยอด
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจเลยที่ได้ที่สองเพราะว่ามันคะแนนเนี่ยมันสูงทั้งคู่เลย จริงๆเสียใจไหม
ไม่เสียใจ
ฮะ
ไม่เสียใจ
แต่ความคิดสร้างสรรค์สุดยอดมาก
ใช่
แล้วเราน่าจะได้เพลงดีๆจากเขาคนนี้
ใช่ จะได้เห็นอะไรแปลกใหม่จากคนนี้เยอะเลยนะ
ใช่ไหมฮะเพราะคงจะต้องไปออกอัลบั้มออกอะไรยังไงใช่ไหมมีสังกัดกันเรียบร้อย
ก็เพลงใหม่เขาก็ชื่อเป็นแนวไทยเลยนะคะ
อะไรนะ
ทศกัณฐ์มานะ จะได้ยินหรือเปล่า
ก็ผมดูอยู่
ทศกัณฐ์มานะ เพลงเขาจะแต่ง
มีอะไรจะพูดกับใครไหม
อ๋อก็ขอบคุณครับ ขอบคุณรายการครับ
ยินดีครับ ต้องขอบคุณที่อุตส่าห์ให้เกียรติมาเป็นรายการเช้าวันนี้เลย
ครับ
ตื่นหรือยัง
ตื่นแล้วครับ
หน้าตาดีนะเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอ๊ะพี่ยุทธยังไงอ่ะพี่ยุทธไปจับแก้มน้องด้วยอ่ะ
ทำไมจับแก้มไม่ได้กล้องพี่ก็จับ
จริงหรือเปล่า
จริงเดี๋ยวจับให้ดูหมด
ครั้งที่แล้วไม่ได้จับเนี่ย
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่ค่อยมอง
พี่ก้อง
พี่ยุทธน่ะ
พี่ก้องอ่ะ
จับ
โอ้
นี่ไง
เอ๊ะพี่ยุทธยังไงเนี่ยหนูเริ่ม
โชว์เพลงกันหน่อยไหม
แปลก
เอาเราก่อนเอามา
ซิงเกิลใหม่ครับซิงเกิลใหม่ของทั้งคู่เลยวันนี้มีมาโชว์กัน
อันตัวเราเกิดมาไม่เคยจะพบยิ่งได้มาก่อนงามงอนอรชรเหมือนบางอ่อนคนนี้ ลงลงกาสะเทือนเมื่อเธอส่งยิ้มให้มาคนดีโอ้แม่สามชาย มานะเป็นแฟนฉันนะเธอมา ลองนะ ลองดูสักครั้งไหมล่ะ มานะ คนมีรักแท้ต้องมานะพยายามไม่ถึงจุดหมาย ได้เกิดเป็นชายทั้งทีลองเปิดกล้องหัวใจแล้วบอกเขา ผู้ชายลังเลเขาไม่เอา อย่างเรา ก็รักเดียว โอ้แม่ประคุณทุนหัว เออ เออ
โอ้โห อายุเท่าไหร่ฮะ
23 ครับ
23 เป็นครูอนุบาล
ครูอนุบาลครับ
อ๋ออย่างนี้เด็กๆต้องร้องเพลงไทยๆตามคุณครูได้
ลิงกันนะห้อง
วิ่งกันทุกห้องเลย
ใช่ไหมดูแลเด็กยากไหม
เราก็เป็นหัวหน้าครับ
หัวหน้าเด็ก
หัวหน้าเด็กอีกที
เข้ากับเด็กได้ดี
ครับ
นี่เป็นความภาคภูมิใจจริงๆคุณก้อง
ครับ
นะ เป็นผลที่ The Voice ภาคภูมิใจ
ใช่
ได้เห็นอะไรแปลกใหม่แน่ๆ
ใช่
นะฮะส่วนนนท์นี่ก็เหมือนไปขุดมาจากโรงเรียนสตรี
เอาอีกแล้วย้ำ
สตรีภูเก็ตซึ่งเป็นโรงเรียนสหะ
อ๋อค่ะ
เอางี้เบนซ์เห็นเขาเดินอยู่เนี่ย เบนซ์จะกล้าคิดว่าเขาเป็นนักร้อง
ไม่ก็ที่บอกไงเมื่อกี้เดินมางงๆเนี่ยน้องเวลาอยู่บนเวทีกับอยู่ข้างล่างนี่คนละคนจริงๆ เมื่อกี้ยังแอบบอกเลยว่าแปลกนะ เวลาดูข้างนอกนะ แต่เวลาขึ้นเวทีนี่เหมือนผีสิงปะลูกตอนเวที เหมือนผีเหมือนอะไรลงอ่ะองค์ลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปใช้ชีวิตร่วมกับพี่ก้องเขาสักเดือนหนึ่ง บุคลิก จะพราวเสน่ห์อย่างนี้เลย
ตลอดเลย
กรี๊ดกันทั้งประเทศ เอาโชว์หน่อย เอาละฮะผีสิงเลยฮะ
ปึ้ม
ไม่เคยก็เลยอยากลองนิดนึงนิดนึงอาจจะซึ้งมันตอนจบละคร หรือจะยังไง เจอหน้าเธอหน้าเธอต้องมีหวั่นไหวมันมือเริ่มพันมันไม่รู้จะกุมเป้าตัวเอง หรือจับกางเกงแต่พอได้เจอระบบเริ่มรวนตับไตมันป่วนปั่นมากมายไม่รู้เรียกอะไรยังคงสงสัยมีเธอ เข้ามากวนได้ทุกวัน เหมือนไปดาวอังคาร ก็เหมือนได้ทั่วรอบจักรวาลก็ยังไม่เคยได้รู้อาการนี้เรียกว่าใจชอบเธอใช่ไหม เหมือนเป็นไอสไตน์ได้พบได้เจอเรื่องใหญ่สำคัญ ที่อยากขอเธอมาช่วยกันแก้อาการยังไม่เคย ขอบคุณครับ
นี่เพลงสองเพลงนี้ใช้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นซิงเกิลใหม่ของเขาทั้งคู่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวคงจะเป็นอัลบั้มเต็มในเร็วๆนี้
โอ้โหน่าภาคภูมิใจจริง
ครับ
เพลงฟังเนี่ยเหมือนติดหูเลยทันทีคุณก้องหายากนะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
คือเพลงที่ฟังแรกๆแล้วก็ติดหูเลย
ครับ
ทำยากปกติ โอ้เป็นความภาคภูมิใจของ The Voice เหมือนกัน
ครับผม
โดยเฉพาะของโค้ชก้องใช่ไหมฮะ
ก็
อย่างนนท์เนี่ย
ฮะ
นนท์เรียนดนตรีมาก่อนมาฮะ
ไม่
คือโน้ตเขาเป๊ะมากเลยนะก้องนะ
ใช่ฮะ
เป๊ะมากเป๊ะมาก
พรสวรรค์ร้อง
สุดยอดจริงเก่งทั้งคู่ครับ
ต่อเป็นเพลงมันจะได้คึกคักเนาะ คุณก้องปีหน้าอยู่ต่อไหม
อยู่ต่อครับ
อยู่ต่อแน่
ครับผม
โอ้
ครับผม
อยากจะได้แบบไหนปีหน้า
ก็ได้หมดนะครับ อยากจะได้หลายหลาก จะได้
ถามจริงๆก้องเคยคิดไหมว่า
สนุก
เขาจะได้เป็น The Voice คนแรก
ครั้งแรกๆช่วงแรก
ตั้งแต่แรก
ๆ ยังไม่คิด มาคิดเอาตอนที่หลังจากที่เขาร้องเพลงพี่เบิร์ด ขอบใจจริง ๆ รู้สึกว่า โอ้โห คนนี้ร้องแบบนี้ก็เพราะเพราะมาก แล้วก็มามั่นใจอีกทีตอนเขาเสกคาถาครับ เสกคาถามาปุ๊บนี่ เขาเรียกว่าวันนั้นที่เขาร้องเนี่ย ผมหาคะแนนลบไม่ได้เลย คือเวลาผมฟังอยู่เนี่ย ผมจะเก็บหมด หนักเบาสั้นยาวโน้ตเพี้ยนจังหวะ ทุกอย่างผมจะเก็บทุกรายละเอียด วันนั้นผมหาข้อติไม่ได้เลยแม้แต่คะแนนเดียวว่าจะตัดตรงไหน วันที่เขาเสกคาถามหานิยมนี่100% 100%จริงๆ
ตัดไม่ได้เลย
ตัดไม่ได้เลย
รอบรองชนะ
ไม่มีอะไรเสียหายเลยอะในเพลง
เลิศ
แล้วก็เห็นในวันนั้นแหละว่าคนนี้แน่
ครับ
ใช่ไหม
พี่ก้องพูดน่ารักมากอะชอบคำพูดพี่ก้องบอกว่าขอโอกาสให้น้องนนท์ก็แล้วกันครับ เออน่ารักไปคนอื่นจะได้ไม่เสียใจเนาะ
เอาละฮะวันนี้ต้องขอบพระคุณ ที่มานะฮะอุตส่าห์ตื่นเช้ามาร่วมในรายการขอให้ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะรวมถึงรอดู The Voice ซีซั่น2 ด้วย
ครับผม
คุณก้องอยู่ต่อ
อยู่ต่อครับ
อยู่แน่นะฮะและทั้งสองท่านนี้คงจะมีบทบาทสำคัญในวงการเพลงต่อไป นี่ไม่ได้พูดเล่นพี่ดูอยู่ที่เขาใหญ่
ค่ะ
กินข้าวอยู่แล้วดู ดูกันทั้งร้าน
สุดยอด
แน่นร้านเลยครัวยาคา ดูกันทั้งร้าน หยุดกินข้าวดู แล้วพี่พูดเลยนะบอกว่า ไม่คนใดก็คนหนึ่ง โดยไม่ต้องกลัวอีกสองคนโกรธพูดจริงๆ คนใดก็คนหนึ่ง ใครก็ได้ แล้วออกมา
ก็มีเอกลักษณ์เนอะ
เก่ง
โอ้
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณมาก พักกันตรงนี้ครับ เดี๋ยวกลับมาครอบครัวบันเทิงครับ
ค่ะ
เก่ง โอ้